สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำผัดหอยลายน้ำพริกเผา มาดูเครื่องปรุงกันก่อนนะครับ ก็มีหอยลาย เตรียมไว้นะครับ น้ำพริกเผา มีซอสปรุงรส น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำปลา นมข้นจืดนะครับ แล้วก็มีใบโหระพา น้ำมันหอย พริกแกงนะครับ สิ่งสำคัญอย่าลืมพริกแกง เอาละครับ มาดูกันเลย อันดับแรกคั่วหอยก่อนนะครับ ตั้งกระทะ ไม่ต้องใส่น้ำมันนะครับ แล้วก็เทหอยลงไปคั่วก่อนให้สุก เอาละครับ อย่างนี้นะครับ กระทะแห้งๆ เราก็เริ่มคั่วหอยก่อนนะครับ ให้มันสุกก่อน คั่วไปเรื่อยๆครับ ใกล้จะได้ที่แล้วครับเนี่ย เราดูนะครับ ถ้าหอยเริ่มอ้าปากนี่ก็ใกล้จะได้ที่แล้วนะครับ เริ่มสุกแล้วครับนี่ เห็นไหมเริ่มอ้าปากแล้ว เราก็คอยดูด้วยนะครับ สังเกตดู โอ้ สวยน่ากินครับ ดูหอย หอยเริ่มอ้าปากแล้วนี่ โอ้ โห น่ากินมากครับ เอาละครับ ปิดแก๊ส พักหอยไว้ก่อนนะครับ แล้วเรามาเตรียมเครื่องปรุงกัน เตรียมลงผัดได้นะครับ เราก็เริ่มจุดเตาแก๊สอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วเราก็เตรียมน้ำมันนะครับ น้ำมัน เอาละ กระทะร้อนได้ที่
ใช้น้ำมันหมูนะที่เราเจียวไว้อร่อย
ครับ เราจะใช้น้ำมันหมูนะครับ อันนี้น้ำมันหมูเจียวเองนะครับนี่ จะทำให้ กับข้าวที่เราทำเนี่ยอร่อยมากยิ่งขึ้น อันดับแรกเราก็ใส่พริกแกง
2ช้อนโต๊ะ
พริกแกงนี่2ช้อนโต๊ะ คั่วพริกแกงก่อนนะครับผัดพริกแกง ผัดเครื่องก่อนน้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามด้วย น้ำพริกเผา
ไม่ได้
น้ำพริกเผา2ช้อนโต๊ะนะครับ โอเคประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับน้ำพริกเผา ตามด้วยน้ำมันหอย1ช้อนโต๊ะเราจะผัดเครื่องก่อนนะครับ หอมน่ากิน น้ำปลา1ช้อน แล้วก็เครื่องปรุงรสนะครับผงปรุงรสประมาณครึ่งช้อนชานะครับไม่ต้องเยอะ ตามด้วยนมสด2ช้อน1ช้อนโต๊ะ
น้ำเปล่า
แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปนะครับกะดูพอประมาณ เอาแล้วครับเราจะผัดเครื่องก่อน หอมน่ากินครับ โอ้กำลังสุกได้ที่เลยเครื่องปรุงเราหลังจากนั้นหอยที่เราลวกไว้นะครับที่เราคั่วไว้ตะกี้เราก็เอาลงไปเลย ผัดพร้อมกันเลยครับผัดกับเครื่อง สีสวยน่ากินกลิ่นหอม ตามด้วยใบโหระพาที่เราเตรียมไว้นะครับใส่ลงไปให้หมดเลยหอมมาก โอ้โหเรียบร้อยครับนี่ น่ากินมาก หอม เป็นเมนูสุดโปรด อร่อยมากครับจานนี้ เอาละครับเราเตรียมจานเลย <laughs> มีกลิ่นฉุนนิดเล็กน้อยเนี่ยตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟนะครับ โอ้โห หอยลาย ผัดน้ำพริกเผา โอ้โห แค่นี้ครับเสร็จเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับนี่คือหอยลายผัดน้ำพริกเผา เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับสูตรนี้รับประกันความอร่อย โอเคสวัสดีครับ